สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสแตม Power Ranger Talk นะฮะกับการพูดถึงข่าวสารในวงการ Power Ranger นะครับ ก็เร็วๆนี้นะฮะ เรียกว่าพรุ่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมจะมีการจัดงานที่มีชื่อว่า Hasbro Pulse หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะครับ ปีปีหนึ่งเนี่ย Hasbro เนี่ยเขาจะจัดงานอีเวนต์โชว์สินค้าเนี่ยทั้งปีอยู่แล้วนะฮะ ก็แล้วแต่เดือนบางเดือนก็จะแบบโอ้ Star Wars รัวๆ Transformer รัวๆ Marvel Legends รัวๆ Power Ranger นานๆที อ่า Ghostbuster สองปีทีอะไรอย่างงี้นะฮะ มันก็เวียนเวียนกันไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีงานใหญ่อยู่ สอง งานนะฮะ ก็คืองาน Hasbro Pulse Con ที่จะจัดน่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหากันยาของทุกปีของของ Hasbro เขานะฮะ ก็จะเป็นการโชว์สินค้าแบบแบบเต็มลายเลยโอ้ยาวมากหลายวันด้วยนะฮะ ซึ่ง Power Ranger เองก็ก็ได้โชว์ในงานนั้นไปนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเป็นงาน Exclusive นะครับผมเขาเรียกว่างาน Hasbro Pulse หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะฮะ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด เนี่ยก็คือสถานที่ตั้งของโรงงาน Hasbro นะครับผม ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไร ผมก็เลยไปค้นข้อมูลดู อ๋อ โรงงานเขานี่เองนะครับผม ไออีเวนต์อันเนี้ยต้องบอกแบบนี้ มันเป็นประเด็นก็เพราะว่าโลโก้ที่เขาปล่อยออกมาว่าสินค้าที่จะโชว์ในงานเนี่ย มันจะมี จี ไอ Joe Transformer Star Wars Marvel Legends Ghostbuster นะฮะ มีแค่ ห้า อย่างนะครับ ไม่มี Power Ranger นะฮะพอไม่มี Power Ranger อย่างเงี้ยแฟนๆเขาก็แบบ เอ้า แล้ว line Lightning Collection ไปไหนอะข่าวลือเป็นจริงหรือเปล่า ข่าวลือที่ว่าจะยกเลิกการผลิต Power Ranger อะซึ่งไม่มีใครตอบได้นะฮะ ทาง Official เนี่ยยังไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นที่พูดมาก็จะเป็นข่าวลือจากวงในทั้งนั้นนะฮะ ซึ่งส่วนมากวงในเขาก็พูดถูกอะนะฮะ แต่ว่าเราก็ยังรอคำพูดจาก Official จริง ๆ อยู่ดีนะครับผมว่าจะทำยังไงกับโปรเจกต์ของ Power Ranger Lightning Collection ที่แฟนๆเขาเขาโลกกันเนี่ย เพราะว่าเขารอข่าวหลุดอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือหน้ากากนะฮะ หน้ากากของอ่า Mighty Morphin Yellow Ranger หรือว่าหน้ากากของทีนี่แล้วก็ไอชานั่นเองนะครับ ตัวหน้ากากของ Power Ranger เนี่ยหมวกแล้วกันเรียกว่าหมวกดีกว่าเขาออกมาแล้วทั้งหมด อืม ออกมาแล้วทั้งหมดสี่สีนะฮะ ก็จะเป็น Pink Blue Red แล้วก็ White ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดถ้าใครผิดก็บอกได้นะครับว่าผมออกผมพูดถูกหรือเปล่า แล้วก็มีDarkon นะ แล้วก็มี Lord Zedd ขึ้นมานะครับ ที่เขารออยู่ก็คือตัวของ Yellow นั่นเองนะครับ ผมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ดิปีที่แล้วอ่ะน่าจะปีที่แล้วเนาะเขาออกตัว Power Dagger กับ Power Morpher มานะฮะ ก็คือรอแค่หมวกก็ครบแล้วไงนะครับผม แต่ว่ามันไม่มานะฮะพอไม่ประกาศแบบนี้แฟนเขาก็บอกเอาแล้วจะไม่ผลิตเหรอ แล้วมันขาดงี้เหรอ หมวกก็ไม่ครบงี้สิ เพราะเขาไม่ได้รอแค่ Yellow นะฮะ เพราะเกิด Yellow ออกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะต่อด้วย Black แล้วก็ Green แล้วอาจจะมีขบวนการอื่นด้วยหรือเปล่า ก็ก็รอกันอยู่นะครับ แล้วพอมันมีอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รอแค่นี้ไงเขาก็ยังรออู้อีกหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Power Bolt Power Axe ที่มันสามารถประกอบกับตัวอาวุธก่อนหน้านี้ของ Power Ranger ด้วยเขากลัวกันนะฮะว่าถ้าเกิดปิดไลน์ไปเนี่ยนอกจากไลน์ Lightning Collection แล้วเนี่ยไอ้พวก prop ที่มันอยู่ในชื่อไลน์ Lightning Collection เหมือนกันเนี่ย มันจะโดนปิดไปด้วยทำให้เขาลกกันน่าดูนะครับ ซึ่ง ผมก็ไปหาข้อมูลมานะฮะจากต่างชาตินะครับผมจากในเว็บบ้างใน YouTube บ้าง เขาก็มีการสรุปมาประมาณนี้นะฮะก็คือไอ้งานเนี้ย งาน Hasbro Pulse หนึ่งศูนย์สองเจ็ด เนี่ย มันเป็นงานที่เรียกว่าจัดแบบมินิอ่ะมินิย่อยๆนะฮะ จะพูดชั่วโมงสองชั่วโมงแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาในการพูดเนี่ยมัน มันไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ น่าจะ ไม่มีหรอก Power Ranger คิดว่านะฮะแต่ว่า อาจจะมีการขาย ในเว็บไซต์ของ Hasbro Pulse ก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะผมหาข้อมูลมามีเขาพูดให้ฟังนะฮะว่า ในงานปีนั้นอ่ะก็ไม่มี Power Ranger นะฮะไม่มีการโปรโมทโปรโมทอะไรเลยนะฮะ แต่มันไปโผล่ขายอยู่ในในเว็บนะฮะ แล้วก็หลุดมาอยู่ที่เอเชียก่อนด้วยนะฮะตัวที่พูดก็คือตัว In Space Silver Ranger นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ชินนะฮะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหของเล่นจัดเต็มมาก Power Ranger มีให้ดูทั้งปีนะฮะ พอปีนี้มันเหงาอ่ะเหงาปุ๊บคนเขาก็ตกใจนะฮะก็เลยจะบอกว่า เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันจริงๆอีกทีนะฮะว่า มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเขาจะมีของมาขายแต่ไม่ได้เอามาอัปเดตในงานเฉยๆหรือเปล่าหรือว่ามันจะไม่มีเลย ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย คงไม่ได้พูดวันที่ยี่สิบเจ็ดหรอกเพราะยี่สิบเจ็ดมันคือพรุ่งนี้เนาะแต่พรุ่งนี้ของฝรั่งมันคือบ่ายสามบ่ายสามมันอะ คือดึกบ้านเราแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมีข่าวอันนี้อัปเดตอาจจะเป็นวันที่ยี่วันเสาร์นะฮะถ้าเกิดมีอัปเดตก็เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหรือมีการข้อมูลอะไรอัปเดตของไลน์นี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวสารของเราเอาไว้ได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ สวัสดีครับ
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.